จริงนะ <laughs> มื้อนี้นะคะพี่น้องคะ มักแนวใดขอแนวนั้นค่ะ มักพิณขอพิณ มักลำขอลำนะคะ แต่ว่าขออย่างเดียวค่ะ ขออย่างเดียว อย่าสิให้เด้าดูเด้อ สูตรสิแตกดูเด้อแม่เด้อนะคะ ปกติอภิญญาเป็นคนหูผู้ดี เข้าวัดเข้าวา โอ้ย บ่ได้ถือคิดเจ้าของ ที่สร้างมาพี่น้องคะ มันเป็นเรื่องของหน้างานค่ะ โอ้ย อาจารย์อาจสิว่า ลูกเต้าจังใดเนาะ ว่าซั่น ไปงานสู่มื้อสู่เว็น คือเห็นตั้งแต่นั่งอยู่นำวงนำหมู่แท้ อันนั้นมันคือการแสดง มื้อนี้ขออนุญาตลำสู่อีพ่ออีแม่ค่ะ พี่น้องเฮาผู้มาเอาบุญร่วมกันร่วมงานมื้อนี้ เป็นบุญมหาสังฆทานพี่น้องค่ะ ให้ได้ไปลุ้นผลได้บุญหลายๆ ค่ะมื้อนี้นะคะ ขออนุญาตฝากตอนพี่น้องเป็นลำก่อนประยุกต์ค่ะ เขาแล้วจังว่าสาธุ สาธุ สาธุ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง แต่นอพวกทั้งตลอดทั้งคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเมือง ตลอดทั้งคุณแม่เจ้าธรณี และจังว่าสาธุเด้อผู้ข้า และมื้อนี้จงมาปกมาบัง จงมาปกมาบัง จงมากัน ยามละเมอ โอ้ย ละนอ นะคุณเอ๋ย มันสวยแน่ ประมาณ 7-8 ปี โอ้ย มื้อนี้เป็นเกียรติหลาย ได้ลำใส่ระดับบรมครู ครูบาอาจารย์กันยังว่า มื้อนี้ให้อย่าฟ้าวตี ดีอย่าฟ้าวย่อง โอ้ย ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณผัวน้อยหมอลำผู้หญิงเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า หน้าเวทีใส่ลำขออายุกันแล้วกันค่ะ วันนี้นะคะ เนื่องในโอกาสหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง ถือซะว่าวันนี้อีกหนึ่งวันเป็นมื้อสันวันดี เปิดป้ายนะคะ หรือว่ารถแห่วาไรตี้ รถแห่หนุ่มเมืองเกินนะคะ เอาบุญเอาศีลฟังร้องฟังลำค่ะพี่น้องค่ะ มาเชิญหัวแซวนำกัน เชิญ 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 ขอบคุณอาจารย์ของแม่ค่ะ หนุ่มหล่อจากอำเภอปทุมราชวงศา ลูกเขยปทุมราชการต่อ รู้สึกว่าผู้บ่าวจีน โขงเป้งว่าซั่น ลงแต่เครื่องสูบน้ำมาวันหนึ่งค่ะ เอาคุณพ่อคุณแม่โยยอนเด้อ แม่นว่าเด้อนาย แม่นว่าเด้อนาย ข้าสาธุเด้อข้าสิยอเมื่อวานนะผมผู้สอนสั่ง สาธุเด้อข้าสิยอเมื่อวานนะผมผู้สอนสั่ง คุณครูบาอาจารย์ข้าจะตกใส่เขา นิมนต์ออกเพียงข้าขอนิมนต์ออกของอาจารย์สั่งไว้แต่ข้าเข้มแข็งขอให้แรงนำข้าเจรจาจาใส่ได้เด้อพอไหลเอามาดังน้ำดังน้ำเปียงเอามาจนพ้น นั่นเด้อ นั่นเด้อ ไปในเย็นเรายังไปข้าเราคนนำพอ นั่นแล้วขอให้จำใจน้อง ใจน้องขนองคนเพียงคำว่าที่เทศลงไม่สาวแสงแก่สมพอ เอิ้นขอขอให้เจรจา เด้อ นั่นเด้อ คนมาส่งองค์ตาโมสามเณรน้อยมาคอยเรียนไปเตรียมตัวลูกปีนั้น เด้อ พอแล้วในคณะมื้อนี้ มื้อนี้สิลาเรียนแข่งขันควบหนักหนามัวตัวได้ดี บังให้มาบังมาเยียม มาเยียมไปเตรียมตัวลูกศิษย์วิคณะพระเจ้าละทางเอาละหันว่า ทุกสังคุณพ่อบิดา มาทุกสังคุณแม่มารดา คุณครูบามีสโนโชนินะโมเจ ดีเด้อข้ามาดับดอกไม้บูชาไว้แก่ทำทุกสิ่งลำสกุลโลกศักดิ์สิทธิ์ วงสิ่งลำสกุลโลกศักดิ์สิทธิ์ โอ้ยมาดีแห่งตนโตหา คุณครูบาสารโนคุณพ่อ คุณต่อขอให้นำมาสยาได้ตก คอยละคาเสีย คุณครูบาอาจารย์ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ก่อนสิขึ้นทางสูง ก่อนสิลงทางต่ำค่ะ คุณหยังกะตามแต่ค่ะ ความคุณแม่ควบบ่ได้ไก่บ่เป็น ยกใส่เกล้าเท้าใส่หัว คุณครูบาอาจารย์ค่ะ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาร้องวิชาลำได้แก่ อาจารย์มงคลชัยบุญเติมค่ะ ผู้ประพันธ์กลอนร้องกลอนลำ ผู้เป็นอาจารย์ใหญ่ อีแม่อาจารย์ เท้าใส่หัวไว้ มื้อนี้